สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนขึ้นมาด้วยเรื่องอะไรวะตี เช้านี้เมื่อคืนขอยก็ลงคลิปได้พี่น้องแต่ว่า ขอยลืม ขอยลืมเปิดสาธารณะเช้ามากขอยเลยก็เปลี่ยนใจเนาะว่าสิเว้าเรื่องหยังหมอลำอันก็ ฤดูกาลหน้าผู้ใดสิมาวะตี ตื่นมาก็มาเจอข่าวโป๊ะปะจวดจาดฟาดบึ้มเลยว่ายังไงนะ ของผู้ลังคนนะผู้ลังคนของเพื่อนผู้ลังคนออกมาโพสต์นะคะคนที่เคยโพสต์ชี้แจงกรณีว่ากองทุนแพรวพราวแสงทองจดทะเบียนถูกต้องกับนิติบุคคล ซึ่งค่อยก็บอกแล้วว่าคำว่าจดทะเบียนถูกต้องกับนิติบุคคลแต่มันผิดก็คือหน้าปกสมุดบัญชีธนาคารมันระบุแค่ว่ากองทุนแพรวพราวแสงทอง มันไม่มีคำว่าหน้าบัญชีธนาคารไม่มีคำว่าเพื่อหรือว่าร่วมด้วยมูลนิธิ การกุศลใดๆกองทุนแพรวพราวของแสงทองนี่คือมันไม่ได้ถูกจดทะเบียนนะคะคนธรรมดาก็จดทะเบียนได้นะคะโอเคบอ แต่ที่เห็น หลังๆที่เขาบอกว่า ร่วมด้วยหรือเพื่อเพื่อมูลนิธินั่นคือเขียนเอาเองเขียนโพสใน Facebook พี่น้องเข้าใจแม่นบ่มูเจ้าเข้าใจข่อยแม่นบ่ เออไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเด้เออแล้วล่าสุดปัญหาล่าสุดคืออะไรมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาของหมอลำสาวโดยตรงหรอกมันอยู่ที่คนรอบข้างรอบเอวรอบข้างรอบเอวนะพี่น้องอันบุคคลที่อยู่ข้างนางนั่น ส่วนมากนั่นมีแต่คนฉลาดฉลาดหัวล้านลื่นคู่ทั้งนั้นอืม ฉลาดหัวล้านยื่นคู่เนี่ยหยัง ฉลาดแต่เรื่องโง่ๆน่ะนะโง่แล้วก็อวดฉลาด เขาบ่ด่าก็เฮ็ดให้เขาด่าโอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดของซุมเธอเนาะอืม อดีตหมอลำสาวอันนี้อดีตหมอลำสาวที่พูดเป็นผู้สายธรรมะธรรมโมนุ่งขาวห่มขาว เอออดีตนะนุ่งขาวห่มขาววันดีคืนดีก็มาร้องเพลงกลุ่มปิดไม่ได้ไม่สบายสุดท้ายก็มีเบบีแหละวะเออแต่มันเรื่องส่วนตัวแล้วเพราะแก่ขนาดนั้นมีก็ไม่เป็นไรหรอก นะคะอันนี้เล่าเล่ามาซะก่อนนะคะ ออกมาประกาศโพสต์สองชั่วโมงที่แล้วว่าปิดรับบริจาคกองทุนแพรวพราวเพื่อสาธารณะ ในวงเล็บเพื่อสาธารณะกุศลกู้ภัยอุดมเวช อันนี้คือวงเล็บเอาเองนะไม่ใช่หน้าปกธนาคารนะเออวงเล็บเอาเองเพื่อจะโพสต์ นะคะอันไปตัวแต่ส้มปึกๆกันว่าเออเขาทำถูกต้องนะนู่นนั่นนี่ไปซัวตัวส้มปึกซะอืมเงินที่เหลือสี่หมื่นกว่าบาทจะนำไปซ่อมรถพยาบาลที่จอดพัง จากการออกช่วยเหลือประชาชนช่วงภัยสงครามและจัดซื้อเครื่อง เอ อี ดี หรือเครื่องกระตุกหัวใจสาธุบุญกับทุกท่านค่ะไม่สาธุค่ะเพราะว่าอะไรคือบริจาคเงินให้มันเบิด คือบริบริจาคเงินให้มันเบิดเฮ็ดหยังก็ให้เขาบอกเขาว่า เขาคนที่โอเค เอฟ ซี เธออาจจะแล้วแต่เธอเลยแต่ในความเป็นจริงจุดประสงค์นั้นคือช่วยเหลือผู้ประสบภัยแม่นบอ อันรถเธอสิเพ่สิพัง มันก็เป็นปัญหาของเธอแล้วบอกว่ามูลนิธินี่ตั้งมานาน สูสิบ่มีเงินเหลือสูสิบ่ทำรายรับรายจ่ายว่าเออเงินคงเหลือคงค้างอันนี้งบประมาณ อันนี้คืองบประมาณจัดสรรเพื่อซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์อันนี้คืองบใหม่ที่จะเตรียมไว้ซื้อเครื่องช่วยเหลือเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าเครื่องปั๊มหัวใจผ้าก๊อซพลาสเตอร์แอลกอฮอล์ทิงเจอยาดมเธอบ่จัดงบส่วนนี้ไว้ติถ้าไม่เกิดสงครามเธอสิเอาเงินใส่ไปซอยซื้อเครื่องกระตุกหัวใจมันคนละส่วนแยกแยะค่ะเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดให้แต่เขาเว้าให้ได้อืมก็รู้อยู่แล้วว่าคนเขาอันมีทั้งหักทั้งสั่งฮู้อยู่แล้วว่าคนมีเขาคนจ้องแม่นบ่บางเทื่อหมอลำสาวน่ะนางบ่ได้เฮ็ดหยังผิดดอกบางครั้งในเรื่องบางเรื่องนะอันนี้เว้าอีหลีแต่ว่าเสียนางแยกประสาทไปคิดเอาเองนางก็แยกบ่สามารถแยกได้ดอกมันหลายเรื่องหลายราวแต่ตอนนี้แล่นนำผัวกับพ่อวินแล้วเออแยกบ่ออกไสสิคิดนั่นคิดนี่แม่นบ่บาดนี้คนรอบกายที่อาศัยว่าเป็นมือซ้ายมือขวามือแปดเนี่ยฉลาดแต่ขาดเฉลียวมันก็เลยพากันพังพากันให้สร้างแต่เกิดดราม่าบ่ดราม่าจังได๋ก็คนใส่ใจก็หลายอยู่เนาะข้อยก็ใส่ใจข้อยก็อยากเว้าก็อยากใส่ใจเฮ็ดให้มันถูกถ้าบ่ออกมาเว้าตอนนั้นว่าอุ๊ยมูลนิธินี้น่ะกองทุนนี้ไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องเพราะว่าเป็นแค่ชื่อคนคนเดียวแล้วหลังๆออกมาโพสต์ว่าเพื่อมูลนิธิกู้ภัยอุดมเวชอะไรว่าไปซึ่งในความเป็นจริงหน้าปกธนาคารมันไม่ใช่ถ้าไม่พูดใครจะรู้ไหมใช่ไหมถ้าประชาชนถ้าหลายๆคนบอกออกมาเว้านี่เธอสิรู้อยู่บ่เออถ้าไม่มีใครมาเจรจาว่าเอ้ยนี่มันเป็นกองทุนส่วนตัวนะเธอจะมาชี้แจงเงินบ่แม้กระทั่งชี้แจงก็ยังบ่ถูกต้องต้องให้ชาวบ้านเว้าถ้าบ่เว้านี่ก็บ่คักบ่แล้วใจเออโอ้ยอย่าว่าแต่ละมื้อคือบ่บริจาคไปให้เขาเบิดมันเป็นหยังเจตนาที่บริสุทธิ์เครื่อง เอ อี ดี คือกันถ้าบ่มีภัยสงครามเธอบ่ได้เตรียมงบงบส่วนนั้นไว้เลยติหรือว่าเห็นเงินแล้วนี่ล่ะพี่น้องเขาเจ้าว่าเห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าเห็นเงินแล้วมีความคิดแล้วว่าสิเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะซึ่งจุดประสงค์จริงๆของเงินนั้นมันไม่ใช่ขอบอกเลยว่าอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำอืมอยากบริจาคผู้ใดอยากบริจาคก็บริจาคไปในที่เขาถูกต้องนะคะบ้านนี้สงครามแล้วแล้วสิเป็นหยังซ่อมบ้านในบ้านเนี่ยเออหมู่เจ้าท่าเบิ่ง รอดูนะ ซ่อมที่อยู่อาศัยนะหมู่เจ้าถาเบิงมันสิมีอีกหลายเคสหลายกรณีอยู่มันบ่ได้มีแค่ผู้นี้ดอก เพราะว่าคนรู้กันอันส่วนหนึ่งคนบ่รู้ก็อีกหลาย มิจฉาชีพสิมาอีกหลายพี่น้องหมู่เจ้าถาเบิงโลดอืมหมู่เจ้าถาเบิงนะคะ มูลนิธิที่จดทะเบียนถูกต้องตอนนี้เท่าที่ค่อยรู้ ก็คือมูลนิธิดังๆเนาะหนึ่งมูลนิธิเพจอีจันนะคะ เออ แล้วก็ของคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยเขามีใบไอ้ถ้าจดทะเบียนเขาจะมีใบประกาศจากกระทรวงมหาดไทยด้วยนะ แล้วก็เอ่อกันจอมพลังเหรอเอ่อคุณบุ๋มก็คือองค์กรทำดีเนาะเท่าที่ค่อยรู้ตัวใหญ่ๆเนาะนอกนี้เอาจอแอแจะเฮาก็บ่สามารถเช็คเขาได้ เพราะว่ามันต้องเช็คกับอำเภอหรือจังหวัดหรือเขตนั้นๆพี่น้อง เอาอีหลีบอแต่ว่าหาบางส่วนหาได้ไหมอย่างกองทุนแพรวพราวแสงทองเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนแน่ๆนะคะ โอเคบอเคลียร์สิไปกินกาแฟได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวสิมันอัปเดตข่าวข่าวเรื่องราวกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าจังใดผู้ใดไปจังใดมาจังใดสายใส่ใจใส่ใจแต่เช้าแต่เด็กแล้วก็สิไปทำมาทำงานทำมาหากินเนาะจ้ะเนาะพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวบูดาเปสต์นะคะ ตอนกลางคืนนะคะ รอดูวิวเมืองบูดาเปสต์นะคะ มีเหตุการณ์ให้อัปเดตใด ๆ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปกินกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็จะอาบน้ำทำงาน แล้วหาเรื่องใหม่มาใส่ใจสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ